ครับวันนี้ก็ กลับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับวันนี้ แอดมายืนอยู่หลังวัด ตาผานะครับบริเวณ การสร้างสะพานเกือกม้าหรือว่าจุดกลับรถนะครับในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ วันนี้มารอขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ วันนี้ได้ข่าวว่า Hitachi สี่ห้าหนึ่งแปดนะครับทำขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ต้นทาง กรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ เพื่อผ่านบริเวณจุดจัดจุดตัดทางรถไฟนะครับบริเวณหลังวัดตาผานะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกันครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ ผ่านบริเวณจุดตัดทางรถไฟนะครับหลังวัด ตาผานะครับ เขาโค้งนครชุมไปแล้ว